สวัสดีครับผมตีที่ดินถูกบอกด้วยครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่ตำบลเขาเพิ่มอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกครับ วันนี้พามาชมบ้านพร้อมที่ดินวิวเขาที่จังหวัดนครนายกเป็นบ้านพร้อมอยู่เลยนะครับเป็นสไตล์มินิมอลนะครับด้านหน้าทำสวนให้นะครับแล้วก็มีล้อมรั้วคาวบอยให้นะครับมีไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมใช้งานเพื่อนบ้านก็มีพักอยู่อาศัยรอบๆนะครับไม่เปลี่ยวเลย ขนาดเนื้อที่ที่ดินนะครับจะอยู่ที่ห้าสิบตารางวานะครับตัวบ้านจะสร้างเป็นสไตล์มูจินะครับเป็นมินิมอลมินิมอลนะครับด้านหน้าจะมีพื้นที่ใช้สอยให้นะครับมีปูหญ้าให้ฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็มีลงเป็นหินคุกไว้ด้วยนะครับสามารถจอดรถได้ประมาณสองคันเลยนะครับ บริเวณรอบบ้านก็จะลงเป็นรั้วคาวบอยให้นะครับรอบตัวบ้านเลยแล้วก็มีผนังกันดินให้นะครับส่วนด้านหลังนะครับก็จะมีเป็นโซนซักล้างนะครับเทพื้นปูนรอบเลยนะครับ สำหรับตัวบ้านนะครับจะหันหน้าไปทางด้านทิศตะวันออกนะครับผม ฝั่งนี้จะเป็นทิศเหนือนะครับอันนี้จะเป็นทิศตะวันตกเนาะตัวบ้านทำเลดีมากเลยนะครับมองเห็นวิวเขาจากหน้าตัวบ้านเลยนะครับสังเกตด้านหลังผมมองไปเห็นวิวเขาเลยด้านหน้าตัวบ้านนะครับก็จะมีลานบ้านตรงชานพักให้นะครับสามารถนั่งเล่นนะครับปูโต๊ะนะครับนั่งกินหมูกระทะได้นะครับทำเป็นเก้าอี้แคมปิ้งมานั่งก็ได้นะครับไว้นั่งจิมกาแฟชมวิวเขายามเช้าบรรยากาศดีจริงๆครับบ้านหลังนี้เข้ามาภายในตัวบ้านนะครับก็จะเป็นห้องโถงนะครับเป็นห้องรับแขกนะครับหรือว่าห้องนั่งดูทีวีนะครับกว้างมากนะครับผมนี่พื้นที่ใช้สอยก็ออกแบบมาให้สามารถวางโซฟานะครับแล้วก็ติดทีวีได้นะครับตัวบ้านมีไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมใช้นะครับมีอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับเป็นอินเทอร์เน็ตเดินสายไว้เรียบร้อยนะครับภายในตัวบ้านนะครับประกอบไปด้วยหนึ่งห้องโถงนะครับสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำแล้วก็มีเคาน์เตอร์ครัวให้ฝั่งด้านนี้นะครับ นี่เดี๋ยวพามาชมห้องนอนที่หนึ่งนะครับนี่จะเป็นห้องนอนหนึ่งนะครับก็จะมีกระจกด้านหน้านะครับฝั่งนี้ก็จะมีกระจกมีมุ้งลวดอะไรให้เรียบร้อยนะครับอันนี้จะเป็นห้องนอนสองนะครับกว้างนะครับแล้วก็พร้อมใช้งานนะครับมีมุ้งลวดให้ทุกห้องนะครับมีกระจกให้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวนะครับมีซิงค์ล้างจานให้หนึ่งนะครับแล้วก็มีตู้เก็บของนะ นี่น้ำใช้ได้นะครับ น้ำก็จะมีฝักบัวนะครับหนึ่งเดินสายเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้เรียบร้อยนะครับ สามารถติดตั้งใช้งานได้เลย สำหรับด้านหลังบ้านนะครับก็จะมีมุ้งจีบให้นะครับ แล้วก็จะเป็นโซนซักล้างนะครับ เทพื้นให้เรียบร้อยนะครับท่านที่จะมา อยู่บ้านหลังนี้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องอาหารการกินนะครับ เพราะว่าตรงปากซอยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีร้านค้าชุมชนนะครับ หรือว่าจะเป็นตลาดขนาดใหญ่นะครับ ก็จะเป็นตัวอำเภอบ้านนาเลยนะครับ ประมาณ สิบห้า กิโลเมตรนะครับ ใครต้องการพักผ่อนนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนาะก็จะมีไม่ไกลนะครับ น้ำตกกะอางนะครับ ประมาณ เก้า กิโลเมตรอำเภอเมืองนครนายก หรือว่าเป็นเขื่อนขุนด่านนะครับ ประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตรครับ เดินทางไปกลับนะครับเสาร์อาทิตย์มาพักผ่อนเนาะเดินทางจากกรุงเทพนะครับ ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง สี่สิบ นาทีนะครับสำหรับตัวบ้านหลังนี้นะครับ ราคาขายเพียงนะครับ หนึ่งจุดสอง ล้านบาทนะครับ ขนาดเนื้อที่ ห้าสิบ ตารางวานะครับ พื้นที่ใช้สอยภายในตัวบ้าน ห้าสิบหก ตารางเมตรนะครับ มีพื้นที่ใช้สอยด้านหน้าบ้านนะครับ มีหลังบ้านรอบตัวบ้านเลยนะครับ มีไฟฟ้าน้ำประปานะครับ แล้วก็มีเพื่อนบ้านนะครับอยู่อาศัยนะครับ อยู่ในแหล่งชุมชนไม่ไกลจากสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ใครที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่รายละเอียดที่ขึ้นอยู่ด้านบนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ หากท่านไหนดูแล้วชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องที่ดินถูกบอกด้วยของพวกเรานะครับ เพื่อที่ได้รับชมที่ดินสวยๆ บรรยากาศดีๆ แล้วก็ราคาถูกๆ แบบนี้ในอนาคตครับ ซื้อขายที่ดินอย่าลืมนึกถึงที่ดินถูกบอกด้วยครับ ขอบคุณครับ